ถ้าวันนี้อะค่ะ คุณเป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะ แล้วปรากฏว่าเราทำธุรกิจด้วยกันแล้วหุยรายได้ฉันอะพอมันรวมกันแล้วเนี่ย มันเกินล้านแปดก็เลยแยกที่จะยื่นแบบแสดงรายการ เพราะคิดว่าอ๋อวันนี้ถ้าเราแยกยื่นแบบเนี่ย มันจะทำให้เราอะไม่ต้องเสียเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ อันเนี้ยหลาย ๆ คนเข้าใจผิดมากเลยค่ะ คือด้วยความที่ว่าในแง่ของกฎหมายเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เวลาเราที่เราจดทะเบียนสมรสกันอย่างนี้ใช่ไหมเราสามารถแยกยื่นแบบแสดงรายการได้ เพราะบางครั้งเวลาที่เรารวมยื่นแบบมันอาจจะทำให้เราต้องเสียภาษีในฐานที่แพง เราก็จับมาแยกกันแบ่งกันคนละครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ สมมตินะตัวเนี้ยน้องฟ้าแต่งงานกับจูนใช่ไหมทำธุรกิจค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ รายได้ทั้งปีของฟ้ากับจูนที่มารวมกันตรงนี้อาจจะได้มาสักสามล้านสี่ สามล้านสี่มันเกินล้านแปดไปแล้ว ก็เลยแบบว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นฉันมาแยกยื่นแบบกันคนละครึ่งดีกว่า ก็คือยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของฟ้ายื่นไปที่ล้านเจ็ดจูนยื่นไปล้านเจ็ดรวมกันปุ๊บโอเคเป็นสามล้านสี่ซึ่งในการแยกยื่นแบบตรงนี้ค่ะ มันก็จะช่วยเรา save ภาษีได้นะ คือบางครั้งอ่ะฐานของภาษีมันคือตัวตั้งต้นในการที่เราวันนี้เราจะแยกยื่นแบบหรือรวมยื่นแบบใช่ไหมแต่ในแง่การต้องเสียภาษีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งหน่วยภาษีอะค่ะ ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดไง ก็คิดว่าถ้าวันนี้เราแยกยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้ว คนนี้มีล้านเจ็ดคนนี้มีล้านเจ็ดก็คือฉันไม่ถึงล้านแปดฉันก็รอดจากภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่เรื่องจริงไม่ใช่จ้ะเพราะว่าในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้ค่ะ ก็ยังต้องนะคะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่นะ คือคุณรอดในเรื่องของอัตราภาษีที่ถูกลงเวลาที่เราไปแยกยื่นแบบ คือถ้ารวมยื่นแบบปุ๊บคุณต้องเสียภาษีในเรท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอคุณแยกยื่นแบบปุ๊บคุณอาจจะเสียภาษีเรทแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้เมื่อกี้ แต่ในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มรายได้ที่เกินล้านแปดนะคะถ้าจากสินค้าหรือบริการที่ไม่มีสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของ VAT ก็ยังต้องมาเสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับสรรพากรด้วย อันนี้เป็นหนึ่งประเด็นนะคะที่คนที่แต่งงานกันต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าถ้าสรรพากรเอาเรื่องนี้ค่ะ มาใช้ตรวจสอบภาษีย้อนหลังอะค่ะก็อาจจะเจอดอกเบี้ยทางภาษีไม่ว่าจะเป็นเบี้ยปรับ หนึ่งถึงสอง เท่าหรือว่าเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนได้นะคะนี่ค่ะก็เป็นเคล็ดลับนะคะที่อาจารย์สอนให้อยู่ในมินิคอร์สรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านนะคะ ก็จะเป็นปัญหาที่วันนี้หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงใช่ไหมแต่เวลาที่เขาอะค่ะเอาข้อมูลมาย้อนหลังอาจจะทำให้เราต้องเสียภาษีแพงมากอะค่ะจากดอกเบี้ยทางภาษี ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเรียนรู้ภาษีแบบง่ายๆ แต่ใช้ได้จริงอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทัก inbox นะคะ ไปที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ได้ค่ะ เพราะค่าของความรู้จะช่วยคุณให้ save ภาษีได้หลักล้านจริงๆนะคะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ